สามอันดับ Killer เนื้อเรื่องสุดบัดซบอันดับที่สามฮิวบิลลี่เกิดมาก็พิการเลยแถมพ่อแม่ก็ไม่เคยยอมรับในตัวฮิวไม่มีแม้แต่ชื่อแล้วก็ตัวฮิวเนี่ยถูกเลี้ยงดูมาในห้องที่ก่อกำแพงปิดตายโดยมีช่องที่เอาไว้ใส่อาหารให้แค่นั้นเลยโดยฮิวบิลลี่เติบโตกับคำถามว่าทำไมพ่อแม่ต้องเกลียดเขาและสุดท้ายแล้วตัวฮิวก็ไม่ได้คำตอบถึงสาเหตุที่เขาถูกเกลียดรวมถึงชื่อตัวเองจนวาระสุดท้ายของพ่อแม่อันดับที่สอง The Twins โดยชาลอตเกิดในยุคล่าแม่มดว่าสวยแล้วดันเกิดมามีแฝดน้องชายตัวติดกันอีกและทำให้คนเป็นแม่ถูกมองว่าเป็นแม่มดคุณแม่ก็ถูกนำไปย่างสดทั้งเป็นจนเหลือแค่สองพี่น้องชาลอตและก็วิกเตอร์ต้องใช้ชีวิตอย่างหลบซ่อนๆแต่ก็ดันมาโดนพวกบูชาปีศาจพยายามจับไปเผาเพื่อบูชาพระเจ้าจนต้องหนีตายพอรอดออกมาได้ชาลอตก็กลับพบว่าน้องชายได้สำลักควันหมดลมหายใจไปแล้วหลังจากนั้นนางก็ต้องใช้ชีวิตอุ้มน้องชายที่ร่างไร้วิญญาณที่ตัวติดกันไปเรื่อยจบจนวาระสุดท้ายอันดับที่หนึ่งซาดาโกะน่าจะมีชีวิตที่บัดซบที่สุดแล้วเพราะตั้งแต่เด็กๆมักจะถูกสังคมมองว่าแบ่งแยกเพราะว่าน้องแกมีพลังจิตแถมโตมาดันสวยจนถูกบังคับขืนใจและก็ถูกทำร้ายจนสาหัสจนถูกนำไปทิ้งที่บ่อน้ำแต่นางก็ยังไม่ได้หมดลมหายใจตอนถูกนำไปทิ้งแล้วนางก็พยายามตะเกียกตะกายจนสิ้นลมอยู่ในบ่อน้ำนั้นจนกลายเป็นวิญญาณอาฆาตอยู่ชั่วกับชั่วกันโอเคและนี่คือ